มาแข่งเที่ยวที่สิบเที่ยวสุดท้าย อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว นพรัตน์เกสตาร์ครับมาอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาอีกครั้งแล้วมาออกแล้ว ขณะนี้มาของขวัญเป็นขณะนี้วิไลลักษณ์เป็นตัวนำมาของขวัญเป็นตัวที่สองเลิฟคิงที่สาม ถัดไปเป็นมหาชัยเพชรเกรียงไกรที่โค้งป้ายสามขณะนี้ วิไลลักษณ์ยังเป็นตัวนำมาของขวัญเป็นตัวที่สองมหาชัยที่สามถัดไปเป็นเปาเปียวยอดรักเลิฟคิงโค้งป้ายสิบออกทางตรงขณะนี้ วิไลลักษณ์ยังเป็นตัวนำขณะนี้วิไลลักษณ์เป็นตัวนำมหาชัยเป็นตัวที่สองเปาเปียวยอดรักที่สามขณะนี้ มหาชัยได้นอกไล่แรงเข้ามาเป็นตัวนำแล้วขณะนี้มหาชัยเป็นตัวนำแดงเดี๋ยวเป็นตัวที่สองขณะนี้มหาชัยเป็นตัวนำ